สวัสดีครับ เครื่องแปลภาษาอัจฉริยะนะฮะตัวนี้นะฮะสามารถแปลได้ถึง139 ภาษานะครับ ทั่วโลกเลยนะฮะแล้วก็สามารถออกบิล VAT นะฮะเพราะว่าเราเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยเลยนะครับ
Hello, the intelligent translator can be used in 139 languages in the world, and can issue VAT because we have a legal company in Thailand.
นะฮะบริษัทถูกต้องนะฮะพร้อมจ่าย VAT แล้วก็หรือว่าส่งปกติได้หมดนะฮะแล้วในนามบริษัทได้หมดเลยนะครับผมครับสินค้ามีรับประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับ
The product has a 1-year warranty period.
ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานออฟไลน์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถแปลแบบกลุ่มได้ถึง 50 ประเทศทั่วโลกเลย
This product can be used offline and can be used in batches in 50 countries around the world.